สวัสดีครับ เชฟวี่ทักเกอร์นะครับ วันนี้ผมจะมีอะไรมาแนะนำเพื่อนๆ เป็นระบบชะลอความเร็วนะครับ เอ่อ เป็นระบบ short brake นะครับ หรือว่า เอ่อ short brake นะครับ แต่ชื่อเต็มๆมันก็ชื่อ exhaust brake นะครับ แต่ว่าระบบของ Victor นี้ก็จะมีปุ่มปิดเปิดระดับเดียวนะฮะ มันก็จะมีปิดมีเปิดแค่นี้ครับ มันจะไม่เหมือนพวกรถยุโรป พวกนี้มันจะมี สามสี่ ระดับครับ มันจะมี เอ่อ มันจะดีกว่าตัวนี้อีกครับ ยิ่งเป็นพวกสแกนเนียนี่มันก็จะมีพวก retarder นะครับ พวกนี้มันทำงานอิสระจากเครื่องยนต์นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันทำยังทำงานควบคู่กับ กับเครื่องยนต์นะฮะ ถามว่า short brake นี้มันกินน้ำมันไหมบางคนว่ากินน้ำมันไหมเครื่องเสียไหมไม่เสียนะครับ ไม่กินน้ำมันนะครับ เพราะว่ามันทำคนทำงานคนละที่นะครับ เพราะว่าอันนี้มันอยู่ที่ตรงนี้ครับ จะกินน้ำมันหรือไม่กินมันอยู่ที่คันเร่งนะครับ คันเร่งที่เรา control คันเร่งมันตัว เปิดน้ำมันนะฮะ บางบางคนเขาก็อาจจะเข้าใจผิดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มต้นที่ปุ่มควบคุม ของระบบเขาเลยนะครับ หรือว่าปุ่ม control นะครับ เอ่อปุ่ม control ก็จะอยู่ตรงก้านปัดน้ำฝนนี้นะครับ เพื่อนๆ ถ้าถ้าเราโยกลงนี้ปุ๊บมันก็จะทำงานนะครับ สังเกตเห็นไฟตัวนี้ไหมครับ ไฟตัวนี้มันจะขึ้นนี่มันก็จะทำงาน อันนี้เป็นของ Hino Victer นะครับนะ อันนี้คือปุ่มปิดเปิดหลักนะครับ ถ้าเกิดปุ่มปิดเปิดรองก็จะอยู่ตรงแป้น แป้นเหยียบคลัตช์นี่ครับแป้นเหยียบคลัตช์กับเหยียบคันเร่งนี่ครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดรอง แต่ถ้าไอ้ปุ่มสองตัวนี้มันจะทำงานนี่ก็ต้องเป็นในปุ่มนี้ต้องเปิดทำงานก่อนนะครับ ปุ่มหลักเนี่ยปุ๊บ ถ้าเราก็จะเหยียบตัวนี้ เนี่ย ได้ยินเสียงไหมครับลมมันจะออก เนี่ย แล้วไฟตัวนี้ก็จะตับตับติดติดตามจังหวะที่เรายกเท้านะฮะ อันนี้คือทางแป้นเหยียบคลัตช์นะครับ อันนี้ทางเหยียบคันเร่งครับ อ่า เหยียบคันเร่ง มันอยู่สองที่นี้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นเบรกนี้ก็ไม่ทำงานเลยครับ เพราะเพราะสวิตช์สำรองมันจะอยู่ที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 ่สองตัวนี้ ถ้าอย่างอย่างเราใช้ในทางราบเนี่ยเราก็เปิดปุ่มนี้คาไว้ก็ได้ครับ ไม่ต้องไปโยกปิดเปิดมันบ่อยนะฮะ เราก็ใช้เท้าของเราเนี่ย control ครับ control มันกับคันเร่งเนี่ย ในทางราบนะครับ เพราะว่าไอ้ระบบตัวเนี้ยมันมันเป็นระบบมาช่วยชะลอความเร็วรถนะครับ เอ่อหลักๆแล้วมันก็ใช้ในการลงเขานะครับ ลงเขา แต่ถ้าใช้เป็นนี่ใช้ชะลอความเร็วก็ความเร็วรถก็ได้นะครับ เพื่อนๆ เอ่อเดี๋ยวผมจะ พาลงไปดูข้างล่างนะครับ เพราะว่า ระบบตัวนี้มันจะไปอยู่ตรงที่ท่อไอเสียนะครับ ถามว่าช่วยชะลอความเร็วรถยังไงครับ ก็คือช่วย แบ่งเบาภาระเบรกหลักนะครับ เบรกหลักก็คือเบรกเบรกตัวนี้ครับ เบรกเท้าเรานี่นะครับ เวลาเราลงเขานานไปเบรกหลักเนี่ย ถ้าเราใช้งานมันมากๆเนี่ย มันก็จะร้อนนะครับ ร้อนแล้วเวลาร้อนมาแล้วมันมันผ้าเบรกมันด้านนะครับ มันก็ลื่นนะครับ เอาไม่อยู่ทีนี้ เรากดนานๆไปก็จะไหม้นะครับทีนี้ครับ ก็เลยตัว shot เบรกนี้มันก็เลย ทำมาแบ่งเบาภาระเบรกหลักตัวเนี้ย เวลาลงเขาเพื่อนๆก็พยายามหลีกเลี่ยงการใช้เบรกนะครับ ใช้ให้น้อยที่สุดนะครับ พยายามใช้ใช้ช็อคเบรกเนี่ยหรือกับเอ่อ engine brake ครับเบรกเครื่องยนต์ก็ควบคู่กันนะครับ แต่เวลาจะใช้ได้ดีก็ใช้ในที่เกียร์ต่ำนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูข้างล่างนะครับ ดูระบบข้างล่างกันนะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ อืมลงก็ระวังกันหน่อยนะครับ เพราะว่ามันสูงนะครับ จับพลาดมาทีหงายท้องนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเนี่ยระบบเบรกมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยไอตัวเนี้ยครับ มันเป็น มันมีมันมีเอ่อประตูปิดเปิดอยู่ตรงนี้ครับ มันเป็นเหมือนปีกผีเสื้อนะครับ มันจะมันจะมันจะเปิดเวลาเรายิงมันก็จะปิดอย่างเงี้ย แต่มันก็ปิดไม่สนิทหรอกครับ มันก็จะไว้ช่องเพื่อระบายควันออกบ้างครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยแบบนี้มันมันยืดอยู่เนี่ยอันนี้มันปิดละมันปิดแล้ว เดี๋ยวเราผมจะไปลองสับดูฮะเวลามันมันมัน มันเปิดเนี่ยมันก็จะหดเข้านะครับ แต่ผมจะมาโยกตรงก้านตัวนี้นะครับ อ่าเพื่อนๆได้ยินมันแชทแชทไหมครับ เนี่ยเนี่ยไอตัวนี้เมื่อกี้มันยืดอยู่แล้วมันหดเข้าแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็ใช้ลมจากนี้ฮะใช้ลมนี่มันจะมันมีลูกสูบอยู่ข้างในนี้ มันก็จะดัน ดัน ดันเข้าดันออกดันเข้าดันออกนะครับ เวลาเวลามันเปิดครับ เวลาตัวตัวนี้เปิดปุ๊บมันก็จะปิดกั้นไอเสียไอเสียรถนี้ก็จะไปไป ทำให้ลูกสูบเนี่ยทำงานช้าลง แล้วในเมื่อลูกสูบทำงานช้าลงปุ๊บระบบส่งกำลังที่ไปด้านล้อหลังเนี่ยครับ ไปล้อหลังระบบส่งกำลังที่เพลากลางมันก็จะทำงาน ช้าลงไปด้วยนะครับ เนี่ย เนี่ยตัวนี้มันก็จะช่วย แบ่งเบาภาระเบรกหนักมันก็จะทำให้ล้อมันหนืดฮะมันจะทำให้ลงเขาช้า แล้วก็จะทำให้ล้อตัวนี้เบรกมันไม่ร้อนนะฮะ แต่ถ้า เราใช้งานมันมากๆครับ เราลงเขาเบรกมันร้อนปุ๊บ ควันนี่จะขึ้นตามนี้เลยครับ เพราะว่าส่วนมากเบรกตัวนี้เป็นเบรกลมนะฮะมันไม่ใช่เป็นเบรกสาย เออ มันจะมีไหม้อย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามัน มันร้อนนะครับ เวลาลงเขาก็ลงช้าๆนะครับเพื่อนๆผมผมจะเปิดมันก่อนครับอึ๊บ เวลาเปิดปุ๊บมันจะอั้นควันนะฮะ อ่าเปิด ทางชัน เวลาลงเขา เวลาลงเขาก็ลงช้าๆนะเพื่อนๆเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินมาเราจะได้เอารถอยู่นะฮะ ถ้าเราลงเร็วเนี่ยเอารถไม่อยู่นี่ก็ ตัวใครตัวมันเลยนะฮะสละยานอย่างเดียวนะฮะ ลงช้าๆไว้ก่อน อย่างที่เขาว่ากันว่านะครับ เอ่อ ตาขาวดีกว่ากระดูกขาวนะครับเพื่อนๆ เวลาลงช้าเนี่ยเกิดเหตุอะไรมานี่เราแก้ไขได้นะครับ แต่ถ้าเราลงเร็วเนี่ยเกิดเหตุมาเนี่ยอือหือ เพราะว่าลงเขาลงเนินเนี่ยมันจะ ชันนะฮะเพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับเวลาเบรกร้อนเนี่ยเวลาเบรกเบรกหน้านี่ร้อนเนี่ยอย่าเอามือไปจับนะฮะ มือพองนะครับมันร้อนเป็นไฟเลยนะครับ และสิ่งสำคัญก็คืออย่าเอาน้ำไปสาดนะครับ ก็ต้องจอดทิ้งไว้ให้มันหายร้อนเป็นธรรมชาตินะครับอย่าเอาน้ำไปสาดสาดปุ๊บนี้ กระทะตัวในเนี่ยมันจะแตกโป๊ะทันทีเลยนะครับเพราะว่าความร้อนไปเจอความเย็นโดยทันทีเนี่ย มันก็จะแตกเลยนะครับคือห้ามเอาน้ำไปสาดนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็น Hino Victor สิบสอง เมตรนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมได้ Victor สิบสอง เมตรมาครับ เอ่อ สำหรับคลิปนี้ ผมก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมมีสาระดีๆยังไง คลิปหน้าผมก็จะนำเอามาฝากเพื่อนๆอีกตามเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยกันทุกคนครับ บ๊ายบายปุ้นปุ้น